อ่ะมาที่เรื่องราวของละครกันบ้างค่ะที่โปรยกันไว้เมื่อวานนี้ค่ะดิฉัน
ดิฉัน
ได้ไปเข้ากองการ fitting ละครเรื่องใหม่ของป้าแจ๋วยุทธนานะคะซึ่งเรื่องนี้ป้าแจ๋วยังควบหน้าที่ผู้กำกับด้วยนั่นก็คือละครที่มีชื่อว่าคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ค่ะเขาก็ไป fitting กันที่ช่อง3หนองแขมนะคะนี่ป้าแจ๋วจัดเต็มมากคุณผู้ชมบอกเลยคือขน prop ต่างๆเสื้อผ้าอุปกรณ์ประกอบฉากต่างๆนะคะเล่าให้ฟังก่อนว่าเรื่องย่อของละครเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของนิทรานางเอกสาวซุปตาในยุคปัจจุบันนี้แหละ
อ่า อ่ะ
ซึ่งกำลังจะเล่นละครเรื่องบุพเพสันนิวาสที่เอามารีเมค
อ๋อซ้อนละครซ้อนละคร
คือเขาเล่าไว้อย่างนี้แต่ระหว่างที่ต้องไปหัดพายเรือเพื่อเข้าฉากในละครเรื่องนี้ตกน้ำค่ะ
ในเรื่องเออเออเออ โบตกน้
ตกน้ำไปแล้วก็ไปโผล่อีกทีหนึ่งอยู่ในสมัยรัชกาลที่3อยู่ในร่างของบุญตาซึ่งบุญตาเนี่ยตกอับถูกขายให้เข้าไปอยู่ในซ่อง
ำอ๋อ
ต้องขอใช้ว่าซ่องนะ
โรงชำเรา
เป็นเขาเรียกว่าโรงหญิงคณิกาสมัยนั้นเขาจะใช้ว่าหญิงคณิกาเรื่องราวมันก็เลย
อ่าสมัยนั้นคณิกา
วุ่นวายต่างๆส่วนภณ ณวัสน์นะคะรับบทเป็นคุณฉาย
ก็อยู่ใน สมัยนั้น
ยุคสมัยนั้นหรือหลวงทุกขราชเป็นตำรวจ
อ๋อเป็นตำรวจ
ก็จะมีความเคร่งขรึมต่างๆแล้วก็ที่เข้ามาเกี่ยวข้องได้เพราะว่าหลวงทุกขราชเนี่ยไปจับแม่ของบุญตาที่ขายน้ำตาลเถื่อนให้ฝรั่งซึ่งสมัยนั้นเขามีกฎหมายอยู่ว่าห้าม
อ่าอ่าห้ามขาย
จนทำให้แม่ของบุญตาเนี่ยตรอมใจตาย ก็เลยเกิดการพัวพันกันต่างๆขึ้นมา
ทำให้ได้มารู้จักกันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
ใช่ แล้วความสนุกก็คือว่าตัวบุญตาหรือว่านิทราในร่างบุญตาเนี่ยจะต้องทำยังไงให้ตัวเองรอดพ้นจากการต้องทำงานเพราะเขาอยู่ในแบบ
อยู่ในโรงคณิกา
ใช่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะ
แถมยังต้องมาใช้ชีวิตแบบว่าคนข้ามภพข้ามชาติอย่างเงี้ยข้ามภพมาแบบ
ถูกต้อง
อารมณ์ feel แบบเหมือนดูแม่การะเกดอ่ะ
อะไรประมาณนั้นก็คืออย่างที่เขาบอกว่าเขาก็มีการล้อกับบุพเพสันนิวาสว่าแบบว่า
อ่า เออ
โอ๊ยเนี่ยขนาด เกศสุรางเขายังได้ไปอยู่ในร่างกาลเกตเลยอยู่ในบ้านคุณพี่ดีๆแต่ทำไมฉันต้องมาอยู่ในแบบต้องเป็นหญิงคณิกาอะไรแบบนี้ก็ความสนุกก็จะอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นความโรแมนติก comedy แล้วก็ช่วงท้ายๆป้าแจ๋วบอกว่าก็จะมีความดราม่าด้วยนี่เห็นไหมเสื้อผ้าหน้าผมเขาจัดเต็มนะ
เธอ จะบอกว่าเสื้อผ้าเบานะแต่สวย
ไม่เบาค่ะเอาอะไรมาเบาคะ
ไม่ดูอย่างชุดเนี้ยแค่แบบว่าเออผ้าเตี่ยวอย่างเงี้ยแล้วมีเนี่ยจำปีจำปามาห้อยอุบาสวยนะ
ช่วยดูสบายด้านช่วยดูสบายก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
ไม่ชุดเนี้ยชุดเต็มแต่ไปถึงชุดเมื่อกี้เบาแบบตัวแต่สวยมากเลยนะมันดูแบบไทยแท้แบบ
คือเพราะว่าทีมเสื้อผ้าใช้2ทีมด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือทีมของครูไก่
บอกไม่ถูกอ่ะ สวย อ๋อ โอ้โห
ครูไก่ก็คือ
ให้ครูไก่ทำเลยเหรอ
ดร.สุรัตน์จงดาผู
อ่
เนี่ยอย่างเงี้ยทำได้
้เขาเรียก
า
ยังไงอ่ะแล้ว
ว่าคร่ำ
รู้จักเขาคำ
หน้ายังแบบว่า
วอด
วอดในวงการโดยเฉพาะวงการนาฏศิลป์ไทยเออ
ใช่แล้วก็จะมีเรื่องของช่างสิบหมู่ต่างๆด้วยเพราะว่า
โอ้โห
อุปกรณ์ประกอบฉากต่างๆป้าแจ๋วไปกว้านซื้อไปหาซื้อมาเอง
ด้วยตัวเองเลย
ใช่เพราะว่าป้าแจ๋วบอกว่าทำละครพีเรียดคือกำกับละครพีเรียดมาเยอะแต่ว่าทีเนี้ยเป็นเรื่องแรกที่ได้ทำพีเรียดของตัวเอง
สวยนะชูด้า
ในฐานะผู้จัดก็เลยคือมี passion ไง
เออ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 
ชอบแล้วก็ได้ศึกษาอยู่แล้วก็เลยแบบเนี้ยไปหาซื้อมาอะไรยังไงเนี่ยนะคะ
สวยสวยสวย
จัดเต็มมากเมื่อวานนี่เห็นไหมล่ะ
สอนเลยลงไปสอนด้วยตัวเองเลย
โอ้ นักแสดงก็มีหลายคนเมื่อวานค่ะ fitting นะแค่วันเดียว fitting กี่คนรู้ไหม
กี่คน
26 คน
ถึงกี่โมง
ไม่รู้เลยอ่ะ
เช้าถึงดึกหรือเปล่า
ไม่กล้าถามเลยอ่ะเนี่ยนักแสดงนะคะนอกจากบัวเอ้ยขอโทษค่ะนอกจากพลกับโบแล้วก็ยังมีนี่มีโบ๊ทธารามีวุฒิสุรินทร์นี่เขารับบทเป็น3คนพี่น้องมีวุฒิ
อ่า อ่าฮะ
มีพลแล้วก็มีโบ๊ทแล้วก็ยังมี
โบ๊ท
ป๊อปด้วยป๊อปทัชธรด้วยนี่ก็เล่นเป็นเพื่อนของพลนะคะแล้วก็ยังมีแก๊งหญิงคณิกา
น้องป๊อปนะฮะ เออสร้างสีสันเพื่อนร่วมงานของนางเอก
เพื่อนร่วมงานของนางเอกด้วยแล้วก็มีพี่จอยลิลานีด้วยนะคะพี่จอยเป็นใครรู้ไหม
อ่า ใคร
เป็นแม่เล้า
ไว้
เป็นหัวหน้า
อ๋อเหรอนึกว่าเป็นแบบว่าเออท่านหญิงอะไรสักอย่างหรือเปล่า
นึกว่าเป็นหม่อมเป็นอะไรไม่ใช่
เออเป็นหม่อมอยู่ในวังไม่ใช่นะอ่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ป้าแจ๋วกันหน่อยฮะ
ค่ะ
คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์เรื่องย่อมันคือนางเอกเนี่ยเป็นนางเอกละครในยุคปัจจุบัน ซึ่งจริงๆในนิยายเขาคงกลัวเรื่องลิขสิทธิ์เขาเขียนอีกแบบแต่เรามาปรับให้นางเอกในเรื่องนี้ กำลังจะเล่นละครรีเมคเรื่องบุพเพสันนิวาสแล้วก็ตกน้ำไปหัดพายเรือแล้วตกน้ำไปพอขึ้นจากน้ำมีคนมาช่วยขึ้นจากน้ำอีกที
ค่ะ
เปลี่ยนไปอยู่ในยุครัชกาลที่3เสียแล้วมันเป็นละครพีเรียด
ค่ะ อืม
ที่มีความตลก
อืม
ด้วยแล้วก็มีความโรแมนติกด้วยในขณะเดียวกันในช่วงท้ายๆของเรื่องอ่ะมันจะมีดราม่าครอบครัวด้วย
อ๋อค่ะ
มันหลายรส
คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ในเรื่องรับบทเป็นนิทรากับบุญตาค่ะ
คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์
นิทราคือ
นิทราคือเป็นนางเอกสาวดาวรุ่งพุ่งแรงแต่ว่าขี้เหวี่ยงนิดหน่อยก็คือเป็นคนฉะฉานเป็นคนแบบ คือการทำงานคือการทำงานพักผ่อนคือพักผ่อนอย่างเงี้ยค่ะแยกแยะชัดเจนใช่ซึ่งบุญตาเนี่ยเรียบร้อยมากเป็นแบบ ผู้หญิงผู้ดีในยุคนั้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตกอับนิดหน่อย ก็เลยได้มาเป็น โสเภณี
ผมรับบทเป็นคุณหลวงทุกขราชนะครับผมหรือว่าฉายก็เป็นตำรวจที่มีความเคร่งขรึมแล้วก็ ทำหน้าที่ตรงไปตรงมานะครับแล้ววันดีคืนดีก็ไป ด้วยความที่ทำตามหน้าที่แล้วก็ไปจับแม่ของบุญตาครับผมก็เลยทำแล้วทำให้แม่ของบุญตาเนี่ยตรอมใจตายก็เลยรู้สึกผิดก็เลยอยากจะช่วยเหลือ บุญตาตลอดครับผมคอยอยู่เคียงข้างตลอดครับ
เรื่องหุ่นเรื่องอะไรเห็นว่าก็ต้องดูแลเหมือนกันเพราะว่าคนสมัยก่อนไม่ค่อยใส่เสื้อผ้า
ใส่ก็คือจะแน่นเลยถ้าไม่ใส่ก็คือถอดเสื้อเลย ก็คือ ต้องสตาร์ฟหุ่นไว้ประมาณนี้ครับคือจะอ้วนกว่านี้ไม่ได้ก็ดีใจครับผมที่ได้มาเล่นกับป้าแจ๋วได้ยินชื่อเสียงมานานครับผมในความเป๊ะนะฮะก็ได้มาเจอเรื่องนี้แล้ว เห็นที่เราไปลองชุดอะไรกันเงี้ยก็คิดว่าวันนั้น fitting แล้วแต่จริงๆแล้วไม่ใช่วันนี้เพิ่ง fitting วันแรกของจริงครับ
ของจริง ใช่
มีอะไร
ก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะคะ ว่าคู่พวกเรามัน น่ารักจริงๆค่ะ อยากให้
ไม่พูดเยอะ
รอชมน่ารักจริงอยากให้รอดู แต่ไม่ดูก็ได้แต่ว่ามันน่ารักจริงๆนะ
นี่แหละค่ะพลบอกว่าต้องเป๊ะนะหุ่นเหินเพราะว่าคนสมัยก่อนเขาก็ไม่ค่อยใส่เสื้อใส่ผ้าใส่ผ่อนกันสักเท่าไหร่หรอกแล้วก็ได้ยินชื่อเสียงป้าแจ๋วมานานก็จะได้ร่วมงานกันแล้ว เพราะว่าทั้งพลแล้วก็ทั้งโบก็ไม่เคยร่วมงานกับป้าแจ๋วนะคะ นี่ก็จะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำกันเดือนนี้นี่แหละค่ะ แล้วก็ ในเรื่องเขาก็มีเมื่อวานเขาปล่อยภาพ fitting ออกมาแล้ว
อ่ะ
คือ fitting ตอนเช้าพอบ่ายๆก็ปล่อยภาพมาเลยก็เป็นภาพแบบ
ปล่อยภาพเลยเป็นที่ฮือฮาเลย
คุณหลวงเขาก็อยู่บ้านอะไรอย่างงี้ก็แบบว่าไม่ใส่ทรงใส่เสื้ออะไรอย่างงี้นะ
ไอ้ เออนะฮะน่าติดตาม